รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ด เห็ดกลุ่มแรกที่หนุ่มอ๊อบเพาะ อยู่ผู้เดียวเว้าผู้เดียว บ่มีคนว่าบ้าหรอกเนาะ <laughs> อันนี้ก็ นี่ไทยไทยสระบุรีนะครับบ่แม่นไทยกรุงเทพ <laughs> มาพ้อกันอยู่ ป่าเห็ด พี่น้องว่าโอ้พ้ออีกแล้วสามกลุ่มพี่น้องเอ้ยนี่ดอกไงบานไงแท้ครับ
งามว่ะเอออันนี้บานไงแกงแซ่บได้นี่ ไอ้เหยียบเห็ดแล้วดิมึงอ่ะ
พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันจุ่มบานก่อน ฮะ นะครับหน้าแล้วพ่ออีกแล้วครับโอ้พี่น้อง มาพี่น้อง วันนี้หนุ่มอ๊อบกับที่ สวัสดีครับผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในป่ายางนะครับ หนุ่มอ๊อบกับมาหาเห็ดพี่น้องฝนก็โอ้ยมาหามาหาเห็ดยามไหนฝนลิ้นยามนั้นพี่น้องเอ้ยจะว่าเป็นหยัง อ๋ออันนี้ก็อยู่ในป่ายาง หม่องเก่าแล้วครับหม่องเคยเก็บละ พ่อเห็ด พ่อเห็ดอันกลุ่มแรกแล้วครับมาเฮามาเก็บกันเลยฝนก็ตกลิ้นเนี่ยครับ เอาพี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดเห็ดกลุ่มแรกที่หนุ่มอ๊อบเพาะ ดอกบาน จุ่มก็มีมือดอกจุ่มดอกใหญ่แท้พี่น้อง อันนี้บาน แล้วก็มาจุ่มอีก ดอกจุ่มดอกใหญ่ๆพี่น้อง ทั้งจับกล้องทั้งอัน ทั้งจับกล้องทั้งนั่นสิ บ่ถนัดปานใดเด้ แต่ว่ามื้อนี้ อยู่ผู้เดียวพี่น้อง อืมค่อยๆ นี่พี่น้อง เบิ่งดอกจุ่มงามแท้ครับเห็ดปวกเห็ดปวกจิกนะครับ โอ้ยยังงามครับ เอาดอกแรกแหกมัน ดอกตุ่มยังงามเลย โอ้ยุงกระไรเลยพี่น้อง เว้าผู้เดียวเด้ จับกล้องผู้เดียว บ่ค่อยถนัดปานใดกัน กล้องก็กระสั่นแน่เด้อพี่น้อง โอ้ เอาไม้ชิ้นขึ้นครับ อยากได้ขามันน้ำสินี่ อืม เพียพี่น้อง โอ้ เอาลมแล้วก็ ชิ้นลมขึ้นชิ้นได้ขึ้นมาลมแล้วก็ โอ้ดินก็ บ่ได้ออกเลยพี่น้อง มันจับผู้เดียวเนาะจับกล่องทั้งจับทั้งไทย อืม ดินออกหน่อยกัน เพียโอ้ดอก จุ่มๆงามๆเลย อันนี้ ดอกบาน อืม เอาไม้ชิ้น ก็สั้นเนี่ยกัน ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับ มันเพราะว่าผมจับกล่องทั้งจับกล่องทั้งอัน ทั้งเอาไม้เสียบทั้งตบยุงแน่ <laughs> เอาพี่น้องกลุ่มแรกนี่นี่ เพียพ่ออีกดอกนึงข้างๆกันนี่แหละ เพียอันนี้บาน โอ้ ได้แบบสี่จัก สามสิบดอกนี่ว่ามัน หม้อแกงนึงได้เยอะเลยนะ โอ้ดอกบานก็งาม ดอกจุ่มก็งามพี่น้องเอ้ย พูดเลย ดอกจุ่ม อืม งามไหล มองนี่อีกดอกนึง ดอกจุ่มโอ้จุ่มดอกยังไงเลยวะ โอ้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง อยู่ผู้เดียวเว้าผู้เดียว บ่มีคนว่าบาดหรอกเนาะ <laughs> ฝนก็เริ่มลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยมาหายามได้ลิ้นยามมัน หลังจากย่างมา สามนาทีพออีกแล้วกลุ่มนึงอยู่นี่แหละบานหมดแล้ว
มาเมื่อกี้เอาไทยไทย
ว่ามีการเฮ็ดเฮียพร้อมติ
เฮ็ดเมียพะนะ ใช่ละไทยไทย
นี่นี่นี่ ได้ได้บานพี่น้องเอ้ยมันบานแล้วมา ซาไปหน่อยนึง
โอ้ยบาดอีกเลย
อันนี้มาพอเสียงว่าเป็นเสียงไผได้กับเสียงพี่น้องจากของนี่นะมา
เอามาถ่ายมาถ่ายกลุ่มนี้นะมาถ่ายกลุ่มนี้เร็วๆมาถ่ายกลุ่มนี้
โอ้ นั่นน้อง
ถ่ายกลุ่มนี้เร็ว
กับพ่อครับเอาเอาเอา
เอามาถ่ายมาถ่ายอู้งามเลย
อันนี้ก็เป็นเป็นหน้านะครับหน้าเพิ่นเพิ่นกับมามาพ่อกันอยู่นี่นะครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งผลเราเบิ่งดูเห็ดดูผลเราไม่แต่ดอกงามๆออกลาลาดอกออกลาลาเนี่ยมันออกลาลาออกสุดท้ายบุญกอศาสตร์อ้วนออกพรรษามันก็ออกอีก
พูดละ อืม อันนี้ออกพรรษาพอดีเห็ดก็ออกคือกันครับเห็ดก็อยากออก
อืม
อันนี้ก็
นี่เราเฮ็ดเฮีย
นี่ไทยไทยสระบุรีนะครับประมาณไทยกรุงเทพ <laughs> มาพอกันยื่น
นี่เนี่ยดอก
ป้าเห็ด
เลย ได้ดอกนึงเฮ็ดเฮียไว้
หากว่าอยู่บ้านเงียบๆพากันไปใส่เบิดไปมามากวนหนุ่มอ๊อบเลย <laughs> ได้ ซ้ำกันแหละครับได้พูด สิบกว่าดอก หาต่อ
เอาหันเห็นอยู่มาหันแล้วเอิญพามาพวกนี้สิ
พี่น้องว่าโอ้พออีกแล้วสามกลุ่มพี่น้องเอ้ยเพียเพียเพีย ใกล้ๆกันนี้ครับอันนี้กลุ่มหนึ่ง อันนี้กลุ่มหนึ่ง นี่ครับเนี่ยเนี่ยอีกอะปูด ได้แกงเลยครับนุ่มอ๊อบมาเนี่ย โอ้ได้แกงเลยครับ วัด หลายอยู่ ได้แกงไหมครับบัดเนี่ยโอ้ตอนแรกว่ามันสิ บ่พอแกงนะครับพี่น้องถึกถึกซี่กลุ่มนี่ รวมกับกระต่ายได้แกงเลยพี่น้อง
เออน้ำเอ้ยกูได้กูมีไป
เนี่ย
มาน้ำก้นได้น้ำเว้ย
โอ้อันนั้น อันนั้นงาม
มาเนี่ยมองดอกงามไหมเนี่ย
เออเบิ่งดอกงาม
สองดอกมา
ผมก็ย่างขามมาฮอดพุ่นแหละครับแต่ว่าตาผมเห็นกลุ่มนี้
เออ
<laughs> บางทีผมไม่เห็น
แต่ว่าเห็นอยู่สองดอกเนี่ยนี่ดอกงามอยู่เนี่ย
เอออันนี้ อันนี้ขึ้นมากับตรวจโควิดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยคือดอกงามแท้
มีใบตรวจอย่างดี เอ้า
อยู่ใส่
อันนั้นอันนั้นของของลุงอ๊อบนะเอิญเดี๋ยว
เออนะคนอ้วนด้วย
ลุงอ๊อบเห็นไว้นะ
เออ อันนั้นของนุ่งออฟเด้ของนุ่งออฟนุ่งออฟเนี่ยแกงแกงใส่แกงมันห้อง สดใส่สดมัน
ดอกน้อย
เออย่างพ่อพอดีไหมหันไหมที่มันดวงพอดี
แต่ว่ามัน ดอกน้อยครับ
ย่างสวนมายังบ่เห็นเอาว่าหันน่ะ เออแสดงมันขึ้นแถวๆนี้ละ
แตกแล้วอ่ะบางทีมันเข่าอ่ะยายอ้ว
ฮะ
แก่ตัวนี้
ได้บ่น้องเอิญได้ยักดอก
มาเบิ่งมาเบิ่งยายอ้ว
แม่มันอยู่ข้างฟากนี่แหละแม่ฟากคุณบ่มี ออฟได้อีกแล้วเดี๋ยวพ่อแกงอยู่
เอาเอาเอา
เออก็จะว่าเห็นดอกนึงวะอยู่หันยังวะก็จะว่าแสดงว่าเขา
เห็น เห็นสามกลุ่มนี่พอแกงเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกกันไหนบ่อยู่กุมนั่นกุมเดียวเนาะไปพี่น้องในบาทที่ไหนเนาะ
เอาเอา
แม่มันออกอยู่แถวนี้
แต่ว่ามันบานไปแล้วพี่น้อง
เออมันบานแล้วแสดงว่ามีคนเห็นแม่
อืม
ยายอ้ว
มามันเอาเห็ดเนาะ
ยายอ้ว ยายอ้ว ยายอ้ว
เดี๋ยวน้องเอิญเบิ่งดูแม่เขาเห็น
ยายอ้ว
นี่พี่น้อง
กลุ่มนึง
ยายอ้ว
ฮะ
เยอะห่วย
หน่อยมาแดกใส่มึงเลย อันเด็กใส่เขาได้บ่
เอาเบิ่งนี่ อู้สวยอ่ะจะเบิ่งหุ่นก่อนสิ ยายอ้วแลนยายอ้วแลน
อืม ใส่
เอามาถ่ายทีก่อนน้องออมเอ้ย
ใส่กันเลยอันนี้
ไทยก็ได้นะของเรา
อันนี้
นะของเราแล้ว
อันนี้ยังเก็บไว้หมดเลยครับอัน
นี่นี่แล้วเบิ่งกูนี่
เออเก็บไว้เบิดไปเก็บ
อันนี้อันนี้หลานหลานพ่ออีกแล้ว
เดี๋ยวที่เก็บแล้วจะให้น้องออฟถ่าย
พุ่นพุ่นอันนั้นดอกใหญ่พุ่น
พูด พูดละแม่เขา
ดอกใหญ่
โอ้ยพูดละ
ดอกไง
ปื้ออันนี้ดอกไงบานไงใช่ครับ
งามว่ะเอออันนี้บานไงแกงแซ่บด้วยนี่นี่
อืม
แม่แม่ของลุงอ๊อฟแม่ของลุงอ๊อฟเอาสามดอกนั่นของมันนั่น
อย่าเหยียบเห็ดนะดิมึงอ่ะ ดิมึงห้ามเหยียบเห็ดนะ
อืม
เหยียบไปเรียบร้อย
พี่น้องลักออกลักออกออก
เออรักออกจนบานไหม
ออกตรงออกออกกับตรงกับมือออกพรรษานะครับ
ออกจน เออแมนอยู่ อ้าวได้ได้แกงอยู่เด้นี่
อุ้ยบางนี่เทาแล้วอ่ะ
อืม
มันเทาอ่ะโอ้ย เอาเด้อลุงอ๊อฟเอ้ย
นี่น้องออฟได้คลิป
คนกับพ่อ คนกับสะออนเห็ดหมากับสะออนคนเออหมากับสะออนเห็ดน้ำกัน
อย่าสมาเหยียบเห็ดเด้อครับ
<laughs> อย่าทำอย่าทำหมามาตีเห็ด
เที่ยวไปแกงใส่ตู้เย็นนั่นน่ะมาเอาเด้อลุงออฟเอ้ยเสียบ่ดอกของ
เออเออ
รุ่น
ลุงออฟไว้เห็นไว้อ่ะ
เออ
รุ่นนี้เอาไปกระดึกถิ่มเลย
อันนี้
รุ่นนี้เอาไปกระดึกเหยียบได้เลยนะ
รุ่นนี้เอาไปกระดึกถิ่มหน้าเขา
ครับครับ
นั่นขึ้นไปท้ายทั้งนั้นเนี่ยเนี่ย
โอ้ไหลหลี
นี่นี่นี่อันนึงน่ะท้ายนั่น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 มันเน่าเลยนั่นนั่นท้ายขึ้นไปเก็บเอาเก็บเอา
พี่น้อง
เก็บเอาก็ท้ายไปเชื่อ
โอ้
พยายามไม่ได้เป็นตาเนาะ
รักเอารักเอา
กล้องกะกล้องกะสั่นเลยนะครับบ่บ่เป็นหยังบ่ว่าทั้งทั้งเก็บทั้งอันไทย พี่น้อง
อุ้ยเพื่อนอ่ะคือขางกระตามเก็บประทันได้แล้วมา แม่อะ
เอาเอาตามมาเนาะอันนี้เอาถุงมาแล้ว
คือว่าตาหน่อยมาใส่
เที่ยวบ่ได้แล้วอ่ะ
บักลายนึงโอ้ยฉันจะเอาอะไร
เที่ยวบ่เห็น
ซูม
เออนี่ตาดีเลยอ่ะ
น่ะ
เปื่อยกับเปื่อยมันถือฝนเนาะน้ำตกมันเปื่อยเนาะออกมาเปื่อยเนาะ
ได้ดอกบานพอดี ส่งมาดู
เอาอันนั้นเอาไปอัน
เอามาเลย
แกงที่ใส่พร้อมกันกับนั้นแนวกินอยู่นะ
บ่แก่ดอกอันเนี้ยอันถือ
นี่พี่น้อง
บัวฮะเกลียด
บานไปแล้ว
บานจนว่า
โอ้ของของของเอาก็งาม
รุ่นรุ่นนี้นาทิมมากเลยนะรุ่นนี้
เอาไม้เอาไม้จิ้มครับจังไดขามันน้ำ
มันต้องไหลลงสิล่ะมันไหลลงมันไหลลง
มันไหลลงมันไหลลงฟังนี่มันไม่เกี่ยวน้ำกรดมันไม่เห็นนะไม่เห็นฟังนี่มันแข็งมันหามันหาฟังนี่
อืม
มาแล้วมันจะอยู่ฝากนี่ฝากหันบ่เห็น
มาพอตอนนั้นจุ่มๆก็จะงามนะพี่น้องเนาะ
ว่าว่าหันเลยหาปลานี่เด้ ตาดีดีก็เลยน้ำมาเด้ว่าหันน่ะก็เลยว่าเออไม่ต้องมาอยู่ทางนี้ล่ะ
ปิดบ้านเลย ดูนี่อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันจุ่มบ้านก่อน หลักออกแต่หึงเนาะบ่เป็นย้ำขึ้นหมดเลย โอ้ยุงกับไรเด้พี่น้องกล้องก็ ทั้งไทยทั้งเก็บ
แสดงว่ายี่แมบน่ะได้แต่ดอกงามๆเด้อยี่แมบอ่ะ
มันไม่ได้ขึ้นมาฮอนพี่ เราเห็นแต่ลุงออฟอยู่ในกระบังพี่ทูเดินแล่นรีบเข้าไปหาในน้องหุ่นละ
โอ้พี่น้องนี่ ไก่พ่อแกงกันดิ
งามเถอะวะเออเอออีกสองดอกเอิ้น
เอา นะครับหน้าแล้วพ่ออีกแล้วครับโอ้พี่น้องมึง
ฉันอุ้มออบเจ็บน้ำ
ยัง
ดอกบานๆงามๆเลยครับ โอ้
แม่มาเก็บทั้งนี้อีเอิญฮู้ฮู้แล้วคุณอ่ะเพียเพีย
เดี๋ยวครับโอ้ไหลลิ
เพียเพีย
ให้ลูกว่าเจ็บน้ำน้องเจ็บพร้อม
เพียเพีย มามาเก็บน้ำกันเก็บน้ำกันเก็บน้ำกัน
เอาจิบ
เจ็บน้ำกัน
จิบจิบจิบจิไทยให้มันกล้องมันสั่น
เจ็บน้ำกัน
โอ้เตี๋ย
กันนั่นไปน้ำอ่ะนะครับ โอ้
ทั้งทั้งทั้งทายเองทั้งเจ็บพร้อม
พออยู่
อีเอิญ อียังอีเอิญมันเดินไม่เห็นพอดีไปไทยมันนะอีเอิญมันเดินไม่เห็นพอดี
อ่ะ
อีกจุ่มหนึ่ง
เพื่อนน้องเอิญเห็นเห็นอยู่พุ่นครับพูดล่ะไกลๆพุ่นล่ะนั่งอยู่ผู้
แม่เอามาเก็บเอาไปเก็บคุณ
นั่งอยู่ผู้เดียว
มึงเอามีดมานำดิ
เอาไป
มึงเอามีดมานำติ
ครับ
อู้อันนี้
นี่เอา
โอ้
อู้ระเบิงระเบิง
เอาเอา
ดอก
ระเบิงพี่น้องเอ้ยมาเบิงระเบิงเถอะ
หัวก็ขึ้นก็มีพี่พี่น้อง
อุ้ยนี่ นี่นี่นี่
โอ
อืม
นี่อยู่ใต้หญ้านี่ไหม
้ย
เฮีย
แต่หยาอะไร
ใต้หญ้ากันไรนี่
เห็ดปวกยังมาออกอัน
ครับ
เออ
อันหลังออกอันพรรษามือนี้มือนี้ออกพรรษาประตักบาตรอันนั้นของเทวของกะม้าก็มาหาเห็ด
อืม ขัน ขันอยู่ขันอยู่มันก็มีเป็นกลุ่มสิเหรอครับ พูดล่ะป๊าด
อย่ามาเด้อขี่อยู่
พูดล่ะพูดล่ะ
ขี่อยู่ ขี่อยู่จะมาเห็นได้ขี่อยู่
พูดล่ะ แม่น้องเอิญพลอยแล้วครับเพีย
เพีย
ขี่อยู่ขี่อยู่
เพียเพียพูดล่ะพูดล่ะอีกอะ
เพีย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 
เพียโอ้พูดล่ะอีกข้างหน้าน่ะ
เว้ยน่ะอุ้ยเพีย
ปื๊ดหลายแถวะ
เพียเพียเพียอีกอะแม่เพียมาเก็บมาเก็บ
อันนั้นน้องเก็บวันแล้ว ทั้งผล
เดี๋ยวเราข้างหน้าแล้ว
มามา
หมองงานเก็บไว้
มามาถ่ายดอกกันเงี้ยก่อนเถอะลูกมามาถ่ายดอกกันเงี้ยก่อนเถอะดอกมันโอ้ยมึงดูคนละเอามือใส่
ยังก็พี่ครับ เอาเอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยงามหลาย
พอหมองมันพอหมองมันอยู่แล้วปะเนี่ยพี่น้อง
มองใหญ่เลยล่ะเนี่ย
อืม
ฮะ ไหน
ก็ได้แกงบักไงนึงนะครับบัดนี้ อืมพอดี
เอาแล้ว
แม่น้องเอิญก็ขึ้นมาพอดีครับ มา
เก็บเห็ด
มา มาอั่นบุญออกพรรษามาตักบาตรเทโวก็เขามาเก็บเห็ดน้ำครับ เห็ดอันป้ากับป้าอยู่หลังบ้านนี่นะครับ
แม่จะเอาถุงมาเดียวสิ
โอ้ยพี่น้อง
งานหลาย
สอน เอาเอา
ลองไปตรงนี้ อีแม่เก็บของเงินไว้
น้องเอิญ น้องเอิญนั่งจองไว้ย่องย่อไป ให้สิให้ตากล้องมาถ่ายให้ได้กันเอามาจัดให้ มาถ่ายให้ หลานครับ ปะโอ้ย
ออกมันมีอะไร
ดอกโอ้ดอกงามนี่ครับเนี่ย
งานอีหลี เล่นกันว่ามีคนหลายเด้ที่สามคน
เล่นสอน
แม่สะออน
สอนดอกเที่ยวไม่เล่นไม่สอนดอกมาเฮ็ดซะเด้
มันงามงามดอกอ่อนนั่นใช่ดอกเห็ดล้างงามหลาย
มาพี่อีกโอ้มึงนี่ หาดอกพี่น้อง เอาไม่จิ้มไปจิ้มกันนะน้องเอิญ บ่ขาน้ำสิ บ่
มันเถาแล้ว
ห่าง
เอาแม่จะสู้ แล่นไปแล่นตลาดตลาดบ่เก็บดอกไม้
วันนี้จำจำมังกรได้ว่าเหยียบดอกเด้อย่างไปย่างมา
เออ เออมาเก็บน้ำทางลูก
เอาพี่น้อง ถอนขึ้นมาไว้แล้ว
ถอนขึ้นไปแล้วถอนกู้มันวะ เออ
ถอนขึ้นมาไว้แล้ว เตรียมจิตใส่ถุง
ไม่ดอกลองนั้นมันมันขามลองไปเลย ลอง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 นี่งามขนาดเลยวะเออแบบ
เออพี่น้องเพี่
ยางก็หอนหาน้องเอิญน้องเอิญเรียนมาสอบลองลองนี่ลองลอง
ลองข้างล่างดูลองข้างล่าง
นั่นเก็บไว้น้องเอิญ
เก็บไว้เด็กเก็บไว้เก็บไว้
พูดอะ
ถอนบุญเอาตะลบขึ้นมาบ่เอาตะกร้ามา
บางคนนี่
ก็ได้เฮ็ดพอนะ
คนนี่อยากไอ้กล้องนี่ หันหน้านี้ เอาทั้งหลังก็ได้มานั่งเบีย พี่พี่อีกอะ
มันเอาเห็ดอีกเหรอ
เอาเฮ็ด
เห็ดออกอีกแล้วเอ้ยเห็ดออกอีกแล้วเห็ดออกอีกแล้ว
เออ พูดอะพี่น้องได้เตรียมถุงแล้วนะ
ออกมาตาคือเบิดเนี่ย
ในจูนึงมาไทยเนี่ยหาเนี่ยนะ
เอาพี่อีกอะ ยุ่งขังกันเลยครับ อันนั้น อันนั้นกองยังถอนไว้แล้วแล้วก็ยุ่งขังกันนะครับ
อันนี้
อยู่ใกล้กันนะครับ
จูนึงอีกโอ้อันนี้มันสบาน
อุ้ยอันนี้บาน
บานแล้วมันบานแล้ว
บานงามไรพี่น้อง
บาน กำลังนั่นกำลังเอากำลังแกงพอดีดีละ
ยังว่าอีเมียว่าได้กินเห็ดเนาะ
กิน
กำลังแกงพอดีดี นี่แหละท่านว่าน่าไงว่า เอาก็ยังเห็นสิออกได้เพิ่นได้กินความนะบ่ธรรมดาเลย
ได้กินเห็ดพร้อมผลแล้ว
เพราะว่า
กินอายเห็ด
ป้าป้ายางก็อยู่หลังบ้านเนี่ยครับแถวนี้แหละ
หลังบ้าน
แล้วก็มา กรีดยางอยู่นี่แหละครับ
เก็บใส่ลูก
กรีดยางแล้วก็เก็บพร้อม
ป๊าดลุงว่าบ่ได้หลายอยู่เด้อนั่นล่ะ
ดอกลงของลงเอาโคตรงามเลย
อืม
ดอกบางไง
ไปเอาเถอะเอากันเด้อเดี๋ยวใส่ถุงยางลูกเดี๋ยวไปแจงแม่มันพอดีมาจากกรุงเทพได้กินพอดี
แม่ตาฝ้าตาฟางมองเห็นบ่เห็น
ป๊าดดอกนี้
เป็นเห็ดจะสะออนเห็ด
โอ้เต็มแล้ว เต็มถุงแล้ว ได้แกงไงนึง ได้สองสามถ้วยบนบัดนี้
มันเอามือแรงมันก็สิออกอีกเลยมือแรงน่ะ
เดี๋ยวสิแซ่หลายๆเลยอันคลิปเนี่ยเพราะว่าคลิปนี้เขาอยู่ในเฟรม <laughs> แล้วสิดัง
แล้วละลายมันได้ละลาย
เก็บเก็บ
ไปไปหาหมองไม้มาเลย เอาพี่น้อง บัดนี้หนุ่มอ๊อบกันที่ กับญาติๆกันที่กับหน้านะครับ กันที่ออกจากปลายเห็ดแล้วครับเพราะว่า มันก็จะเบิดซ้ำนี่แหละครับ ชุดนี้รุ่นนี้ว่าต่อไป เก็บจนเบิดละย่างหากันก็ได้ซ้ำนี่แหละครับก็ได้แกงไงนึงพุ่นละ นี่กับผลงานของ น้านงกับของหนุ่มอ๊อบนะครับ มาพอมาพอกันอยู่ในปลายเห็ดนี่แหละครับ <laughs> มา มาเก็บเห็ดพอกัน ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มอ๊อบคนก้นครัวกับลาพี่และน้องไปนั้น แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ